สถาบันพระปกเกล้าเป็นสถาบันทางวิชาการ ภายใต้กำกับดูแลของประธานรัฐสภา มีหน้าที่เผยแพร่ความรู้ด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไปสู่ประชาชน รวมทั้งศึกษา ค้นคว้า วิจัย ปัญหาและแนวทางในการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความเป็นปึกแผ่นและยั่งยืน ในฐานะหน่วยงานวิชาการ ด้านพัฒนาประชาธิปไตย และธรรมาภิบาลระดับประเทศ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้บุคลากร และนักศึกษาของสถาบัน ปฏิบัติงานโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล รวมทั้งอบรมปลูกฝังให้บุคลากรในองค์กรเป็นคนดี เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม ทั้งในรูปแบบของการปฏิบัติงานจริง และรูปแบบวิดิทัศน์รณรงค์ส่งเสริมความเป็นพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าได้มุ่งมั่นสร้างคนดีขององค์กรที่มีความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ โปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาล กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นเป็น ประมวลจริยธรรมบุคลากรของสถาบันพระปกเกล้า เพื่อให้เกิดสำนึกลึกซึ้ง และเที่ยงธรรมในหน้าที่ ให้ความสำคัญในการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร ด้วยการสร้างความเป็นประชาธิปไตยและธรรมาภิบาล โดยการสร้างค่านิยม KPID เพื่อเป็นเครื่องมือทางการบริหารและพัฒนาองค์กรร่วมกัน ปลูกฝังค่านิยมโดยการบ่มเพาะให้นักศึกษาของสถาบันหลักสูตรต่างๆ จะต้องมีความรู้และคิดถึงประโยชน์ต่อส่วนรวม ซื่อสัตย์ต่อตนเองและซื่อตรงต่อผู้อื่น กำหนดเป็นหัวข้อเนื้อหาวิชาโครงงานเชิงปฏิบัติของหลักสูตร ให้นักศึกษาได้นำไปปฏิบัติจริงในพื้นที่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและสังคม สร้างความเป็นพลเมือง ผ่านสื่อรณรงค์และปลูกจิตสำนึกที่ดีสู่สาธารณะ กระตุ้นให้เกิดการมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม จิตสำนึกตระหนักรู้ต่อสังคมร่วมกัน กระบวนการทำงานของสถาบันพระปกเกล้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ปัญหา ทำให้เกิดการขับเคลื่อนโครงการ ที่ริเริ่มจากประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง และเป็นรูปธรรม ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และสันติภาพอย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นดั่งวิสัยทัศน์ สถาบันพระปกเกล้าเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำด้านการพัฒนาประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ธรรมาภิบาล และสันติวิธี มุ่งนำความรู้สู่สังคม เพื่อประโยชน์ส่วนรวม